ช่วงเลือกคุณค่าเลือกคุณภาพเลือกตราข้าวทอง ที่รังสรรค์จากวัตถุดิบมากประโยชน์ จากผลิตภัณฑ์ตราข้าวทอง กับเมนูข้าวเหนียวดำมูนมะม่วงสุก แช่ข้าวเหนียวดำตราข้าวทองกับน้ำ และแช่ข้าวเหนียวขาวตราข้าวทองกับน้ำ พักไว้หนึ่งคืน นำข้าวเหนียวดำตราข้าวทองที่แช่ไว้ ใส่ลงในลังถึงที่มีผ้าขาวบางรองไว้ นึ่งนานประมาณ สามสิบ นาที หรือจนกระทั่งสุก ทำเช่นเดียวกันกับข้าวเหนียวขาวตราข้าวทอง ใส่กะทิสำเร็จรูป น้ำตาลทราย และเกลือป่นเสริมไอโอดีนลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟ คนตลอดเวลาจนส่วนผสมร้อนและน้ำตาลทรายละลายหมด แล้วปิดไฟ ใส่ข้าวเหนียวขาวตราข้าวทอง และข้าวเหนียวดำตราข้าวทอง ที่นึ่งสุกร้อนๆลงในภาชนะ เทน้ำกะทิลงบนข้าวเหนียว ใช้พายคนจนส่วนผสมเข้ากัน มูนไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีจนข้าวเหนียวระอุดี จัดข้าวเหนียวมูนลงในพิมพ์วงแหวน วางด้วยมะม่วงน้ำดอกไม้สุก โรยหน้าด้วยงาขาวตราข้าวทองคั่วสุก เสิร์ฟคู่กับกะทิหยอดหน้า แค่นี้ก็เสร็จพร้อมรับประทานค่ะ กับเมนูข้าวเหนียวดำมูนมะม่วงสุก ครั้งหน้าผลิตภัณฑ์ตราข้าวทอง จะมีเมนูใดมาฝากคุณผู้ชม ก็ต้องรอติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ